เฮ้ยพี่น้องมาอีกแล้วครับ ยังมีไม้ด้วยเนาะพ่อใหญ่บีเนาะ ติดแต่พ่อใหญ่หนึ่งติดผมมาหนึ่งว้าวมันใกล้ๆยังว้าวได้ เอานี่ครับมาอีกแล้วครับมันๆอีกแล้วครับพี่น้อง งงเลย เอาเลยครับมาแบบบ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้อง นี่แหละครับปากกาตัวนี้ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับเด้อ หากินแบบบ่าวหนุ่ยครับมื้อนี้ผมก็มาครับ พ่อใหญ่วิเด้อพ่อใหญ่วิปวนผู้เก่านี่แหละครับ มาลงหนองเล่นหลิวเป็นมือเป็นมือที่สองเด้อพี่น้อง เป็นมือที่สองครับมาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิมานบ่ เขามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจครับ เอาไปกันครับ
ผมก็คิดอ้อถอดถอด
เอาถือถือครับอ้าวพี่น้องถืออีแล้วครับ
ถอดนั่นละ
ใครไงยกมายกมาเดี๋ยวผมจับ เออเออ นี่ครับตัวใหญ่เอา เดี๋ยว เอาทายไหมตั้งกล้องไว้เลยยังไง เออเออเออ สั่งคอนเทนต์ เอาพี่น้อง อืม กันต่อครับผม
เลือกเลี้ยวกิน
เอาเมื่อวานบักบีมเด้มื้อนี้พ่อบักบีมเด้อ
ลุกเดินลุกเดิน
เอาให้ถึงแน่พ่อใหญ่วิเดี๋ยว
เดินลุกเดิน เดินลุกเดินเดินลุกเดิน
เอาถือแล้วเว้ยตู้ตัวใหญ่แห้งตัวนี้
เดินลุกเดิน
เอาปากกาครับพี่น้องมาอีกแล้วครับนี่ครับ เอากล่องเบิ่งก่อนแน่มันมึนโพดตัวนี้นี่ครับเห็นบ่ตัวใหญ่ๆนี่เอา
พ่อวิมเอาแล้วเอาแล้วต้นนั้นก็เอาแล้ว
เอาเอาว่าซั่น
ระวังเดินแล้วฟัด
นี
เออ่
มาแล้วครับมันมึน
นั่นละแน่จะยกจะสั่นสิดู
มันมึนครับ เอานี่ครับ
ตอนท้องเลย
ต่อไปครับเลงไปเลยครับพี่น้อง
เด็กข้อมือพูด
มึงมึนบ่มึงมึนบ่
กินเลิกไง
บ่เลยครับ อ้าวผมกี่เดียว
เอาทุก
นี่
โยกเอาเลยบ่ได้ไง
เออบอกว่ากวัดอยู่
เลี้ยงแห้งเลย
โอ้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 กล่อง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 
เอาเร็ว เลี้ยงลูกเลี้ยง
นี่ครับพี่น้องมาอีกแล้วครับเลงไว้เลยครับ เสียที่ที่พ่ตั้งกล้องไว้เสียที่ที่ที่ตั้งกล้องไว้เพราะเสียที่แม่พ่อพิษ เนี่ยเก่าได้นี่ นี่สองเซลล์แล้วพ่ท่านหลุด
หมดแล้วนะ
อันนั้นกระเป๋าที่ล่ะ
เด็กไง
บอลมีหมากน้อยอยู่นี่หมากซ้ำนี่
ไงน้อยมันก็น้อยโพดเนาะ
เราทำไหนอีก เบิ่งสิบ่ใส่เงี้ยได้นี่พ่อใหญ่วิเอาเลย
แล้วไปเงี้ยจะไปกิน
ตัวนี้ดิ มึงหากระเงี้ยตัวนี้ตัวเงี้ยเก่า อยู่ในถุง ในถุงแตบนะ ถุงแตบพ่อใหญ่
นะ เอ็นได้เดี๋ยวนี้
เห็นบ่
ตัวได้หน่อยตัวได้ใหญ่ว่าเอ็น
อันสีขาวๆน่ะน้อย กินแล้วว่าหันตึกๆ ใช่แล้วว่าน้ำมึงนี่เลิกเล่น
เอาก็มองลูกหยาเนาะมันโกรธนะนั่นนั่นนั่นเดินแล้วเดินแล้วเตรียมเอ้า ย่างดูโอ้ย
โอ้ย
บ่ถือ
วัดแห้งอยู่เลยล่ะ
บ่ถือจังหวะมัน ว่าจะยกให้มันขึ้นปานนั้น
ผมมีสั่งใหม่แล้วบัดนี้สั่งใหม่เลยแต่ว่าน้องอื้อคือแห้งแท้
วัด
อื้อ
วัด
โอ้ยวัดได้บ่หัน
มันบ่ขับบักบีมาเอาซ่อนดิ
โอ้ ยบีมเอ้ย เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็เด้อเอานี่ครับพี่น้องมาอีกแล้วครับเลงที่ต้นที่แปดที่เก้าแล้วครับโอ้ยเลงเลย
น้องนี่จะปฏิมาจอง วัน
เอ้ยจ้องคนบ่ได้
เดี๋ยววันนี้มาเล่นมาเล่นเล็กหน่อย
นี่ครับพี่น้องมันเลงเลย เขาเห็นหนาเนี่ย
แล้วเอาวัดเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงช่วงเอ้า เอ้าคือซาเด้ เออ
ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยพี่น้องมาอีกแล้วครับ ยังมีไม้ได้เนาะพ่อใหญ่บีเนาะ ติดแต่พ่อใหญ่หนึ่งติดผมมาหนึ่งว้าวมันใกล้ๆยังว้าวได้ เอานี่ครับมาอีกแล้วครับมันมัน สั่งเอาอีหลีแหละสามมือสี่มือห่อเด้อติดข้อเสือพ่อใหญ่ตัวหนึ่งเวลาเขาบอกอยู่ไกลตัวก็ไปไกล เดือดเกิน
ดึงดึงให้มันอาปากก่อนแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาตรงๆมันจะงัดน้ำปากมัน
ใต้สร้างมัน สีได้เบ็ด
ลบได้มันดี เด็กมันหน่อยมันเกินเลยมันตัวใหญ่
ลอยไปสิว่าเท้าข่อยเฝ้าง้อเองมือไม่ไปใส่กับไป
แม่นบ่
แม่นแต่บ่มีเวียก เห็นบ่ว่าเพิ่นผมสลาเด้ ตื่นขึ้นผมไปสียาบักทั่ว แต่เด็กเอางัวเอาหยังออกเฮ็ดไว้เรียบร้อยโตมาโตเทหยังอ่อยมื้อนี้ งัวมันเรียบร้อยนอนเว้นมันมาเอาว่าซั่นเขาสิบ่มามันก็บ่ปาก
โอ้เดินเว้ย ปฏิสูตาเดินแล้วอ๋อเดินแล้วบอกบีม
อย่าสูบอย่าสูบ
เดินแล้วเดินแล้วลูก เดินแห้งๆที่หรอ อ่าเดินแล้วปล่อยทำไม มันเป็นปลากุ้งเลย มันไม่กุ้งดึงเลย หวังหน้าตกอยู่
กุ้งนี่ยัง กุ้งนี่มาเพชรนะบ่
พอแล้วกุ้งแห้งที่กันดึงเนี่ย
ไป ปึ๊บ เอาเอามันคือเขามาไกลแท้มัน โอ้ทำไง กินเหรอพ่อใหญ่วิกินเหรอ
นั่นนะจมแล้วพ่อบีมโอ้ย
จมพร้อมกันเหรอมัน อุ้ย ของพ่อใหญ่ก็จมเลยเนาะขึ้นมาเออ
โอ้ยปลาหน่อยตัวนี้
เออสร้างมัน
ว้าย เอาอยู่
หน่อย
อย่าไปมันหน่อยแฮะ
หน่อยครับปล่อย
ปล่อยลง
นี่ครับเยี่ยม จากหน้าที่ละสิบเจ็ด อ้าวอ้าวพ่อใหญ่วิ
อืม
ไปแล้ว
ไว้แฮะ
ใส่
กินไว้แฮะ
โอ้
พยายามว่าให้มันขึ้นตรงๆพ่อบีม อย่าให้มันถอยหลัง
เอา หัวกุ้งให้นี่ใส่สองหัวเอาแต่หัวมันใส่หัวก็กินเด้อบี
กินหมด แต่ว่าจะให้มันมีหนวดตุ๊ดหนวดออก
หนวดอันตีทั้งหนวดอันตี
หมอตุ๊ดออกหน่อยหนึ่งหนวด มันตัวหน่อยคือผมมีเนาะ นี่แต่จะกะเนาะเอ้า โอ้
บีเอาไม่มีปัญหา เอาจีเขามันหน่อยๆเอา เอาชีวิต นี่เฮ็ดไว้จังซี่นี่ไม่ใช่บีเห็นว่านี่ บีไว้เลย ขึ้นมา เออถือไม่ใช่บีบักไง
คือเสย
โอ้ยเอาถือเราครับพี่น้อง งงเลย เอาเลยครับมาแบบบ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้อง มันมัน บ่กินพ่อเมียก็ถือ หมอนจูดินเนาะ
มันอม
ต้องพ่อห่านไปถกมันไหนดีเหรอเนาะ
โย
อืม
โย
นี่เด้อครับพี่น้อง
โย
มาอีกแล้วครับ เอาเลยครับพี่น้อง
อุ้ยเอาลงห้องพี่
เยี่ยม
จมมาลงหันเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจมอยู่ก่อน
เกมนี้เทสฮะ
ผมไปมัน
กับเวียดนามนะครับกับเวียดนามก็ได้เลยก็ติดตามดูนะครับดู
ยืนที่ละยืน ยืน
ประมาณสิบห้านาฬิกานะครับ
ยืน แต่ยืนกูเอาโหลด
อยู่แล้วครับ
โอ้
ไทยเคยเป็นแชมป์รายการนี้อยู่ หนึ่งครั้งนะครับ
เอามาอีกแล้วครับพี่น้องเยี่ยม
ก็จีนนั่นแหละรองแชมป์จีน อยู่นะครับวันนี้จีนก็จะชิงกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นนะครับ
ข้างเดี๋ยว
ข้างนี้
รู้สึกว่านักเรียน
เออข้างเส้นนี้เดี๋ยวปล่อยไว้แค่เอาคืนเอาคืนมันกินอยู่
อืม
มันข้างแหน่เลยแต่บ่ข้างมันก็ลงตัว
อ่ะพี่น้องครับเอาไหมเอาไหมหันบ่ได้ตั้งกล้องเด้อ
เจ้าตั้งแล้ววันนี้
ข้างแหน่ เออ
ตั้งแล้วแล้ววันนี้โอ๊ต
ข้างแล้ว ข้างแหน่กันบ่ข้างแหน่มันก็ลงดี
แต่ว่าท่านตั้ง
แหนมันลาย
เอาแม่พวกดีเยี่ยมนะ
อ่อนพระนั่นขึ้นอยู่เดี๋ยว
เตรียมเตรียม
โอ้โอ้โอ้เนี่ยเนาะ
เตรียมเดินไปสิเดินเลยพอวิ่งเดินแล้วพอวิ่งยงแล้วเดี๋ยว ผมแล้วผม
ฮึบ
เอ้า มันจริง
คิดว่าซ้ำนี่
เอ้า
อืมอืมใหญ่เว้ยโอ้
เออ นั่น โอ้
พอดีเว้ย
อืม
เอานี่ บ่เสียหน้าเสียตาเราละ
เช้านี่แห้งย้อนกินย้อนกิน
เอาเลยครับ
มันก็ไปดูเขามาไล่ไปหน่อยไก่กาเขา
บ่าวหนุ่ยกับหมานคือกัน
ปลาโดหน่อยมันเรียกปลาโด
ไม่รู้นี่ละ
น้อยไปดูหน่อยเอามาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งรอมานาน
อยู่ว่าจัก
นี่ครับรอมาดน มันออกใกล้แล้วเว้ยวันนี้ <laughs> ปลาเข็ง
ย่างอยู่เด้อย่างอยู่เด้อ ทุดมันสูงโผด เดินก่อนเดินก่อนเอ้าวิคือบ่เอาช่วงนั้น
เออเรียบร้อยแล้ว
เสร็จอีกแล้ว
นี่ครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งใกล้ๆนี่
อยู่ในอุ้มนะเฟื่อยตัวนี้
เป็นยังไงครับ เชียนพญายวีเงียบเลยครับบัดนี้เชียนพ่อบอกวีมาได้บัดนี้
เนี่ยมันบ่ออกทางนอ
เอาโดดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
เออ นั่นแหละ
โดดขึ้นมาแล้ว โดดขึ้นมาแล้วเออ นี่ครับ เอา
มันอยู่น้ำปลากันยัง <laughs> กุ้งมันกินดีแฮะ
เห็นกันนะ
โอ้ยขาดตาจับอยู่หันไปนะนี่นะ
เออมันหนี
กินแล้วพอบินกินแล้ว
กินแล้วเด้อครับพี่น้องของผม ของบ่าวหนุ่ย
โอ้ยเอาไปกินอันหนึ่ง
สวัสดสวัสดนี่ละ โทกขึ้นเราได้นะมันตีเราได้นี่มันโทกขึ้น แม่นมาสร้างหนู
วัดไปทางหน้าวัดเลยวัดทางหน้านึก เออ
เออเอา โอ้บ่อยากคุย เอานี่ครับ บ่าวหนุ่ยทำเตรียมที่ลอยแล้วเด้อมื้อนี้
อืม
พญาวีกำลังในตัวเดียวครับ นี่ <laughs> โอ้ย นี่บักกระทงนี่ เอ้มีความสุข เอาครับกินข้าวเที่ยงแล้วช่วงบ่ายมาต่อกันครับ
เนี่ยมาไทยตอนที่เขาเที่ยงเนี่ยที่เขาป่า
โอ้ไทยๆดิ
อืม
เอาครับพี่น้องขึ้นเอาเด้อครับขึ้นมาฮอดบ้านแล้วนี่มาสรุปเบิ่งปากกานี่ประมาณสองกิโลแล้วครับ เอากุ้งฝอยเด้อ เบิ่งเบิ่งปากกาตัวใหญ่ๆนี่แหละครับปากกาตัวใหญ่ๆอ่าโถไปตอนซ่อนมาครับพี่น้อง
บ่แม่นมุ้งหอมันปัดบ่ได้เด้ หยังก็มีแต่
ก็ว่าให้เมียนนั่นแหละเมียนหมด
เอาครับคลิปนี้ถือว่าหมานสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพามาหาป้าหยังเดี๋ยวอย่าลืมพี่น้องติดตามไว้เด้อครับอย่าพลาดเด้ พลาดแล้วบ่เห็นช็อตเด็ดนะครับอาจจะมีคนตกน้ำก็ได้ เอา คลิปนี้เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องไปเขามากดติดตามแล้วก็เบิ่งผมแล้วให้เจริญเจริญมีเงินมีคำนะครับด้วยถึงรางวัลที่หนึ่งสวัสดีครับ
เอาล่ะ